สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวการซ่อมสายฉีดน้ำ นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสายฉีดน้ำ ที่ รั่วนะครับ หลังจากที่เราแกะมาจากห้องน้ำครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ ซึ่งปัญหาที่พบก็คือ มีรอยน้ำรั่วออกมาบริเวณตรง คอต่อเลยครับ เราจะมาเช็คดูนะครับว่าจะซ่อมยังไงนะครับวิธีการนะครับ ก็ ให้หันหัวอย่างนี้แล้วก็ เราก็รั่วหรือสายแตกนะครับ วิธีการนะครับ เราจะต้องทำการถอดนะครับ หัวทองเหลืองตรงนี้ครับ ออกจากสายต่อครับ อาจจะใช้คัตเตอร์หรือว่าใช้คีมครับ ทีนี้เราจะใช้คีมนะครับ นี่ครับ แกะบริเวณหัวตรงนี้ออกครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไง ครับเราใช้คีมนะครับ ดึงออก ครับ เราก็จะเห็นนะครับ เริ่มมีรอยนะฮะ ดึงออกง่ายนะครับ นี่ไงครับ ปุ๊บเราก็จะเห็นนะครับ บริเวณตรงนี้ครับจะเป็นทองเหลืองนะครับ ส่วนข้างในนะครับ ก็จะเป็นสายยางนะครับ ทีนี้ตรงนี้จะเป็นสายยางสีดำนะครับ เห็นไหมครับ เราก็เห็นว่าบริเวณสายยางนะครับ มีรอยแตกนะครับ ตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้นี่เองครับ รอยแตกตรงนี้เป็นปัญหาหลักนะครับ ที่ทำให้ สายยางเกิดน้ำรั่วนะครับ วิธีการของเรานะครับ เราต้องตัดนะครับ ตัดเอาบริเวณรอยแตกตรงนี้ออกครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการง่ายนะครับ ประหยัด ค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปซื้อสายใหม่ ซึ่ง เสียงบประมาณโดยใช่เหตุครับ คุณสามารถทำเองได้นะครับ เมื่อเราพบ จุดที่ทำเป็นปัญหานะเราก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัดบริเวณสายยางตรงนี้ เอาบริเวณรอยรั่วนะที่ออกนะครับ ดึงฮะ หรืออาจจะใช้คีมก็ได้ช่วยครับ ตัดให้มันตรงครับ เมื่อเราตัดแล้วเราก็จะเห็นว่า สายยางก็ไม่มีรอยแตกนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวหัวทองเหลืองตรงนี้นะครับเราก็ต้องถอดออกแล้วก็เอามาเสียบนะครับ กับสายที่ตัดใหม่นะครับ วิธีการนะครับแล้วก็ ใช้คีมดึงออกครับ ค่อยๆดึงออก หรือใช้คัตเตอร์นะในการตัดก็ได้ครับเพราะว่าถ้าใช้คีมอาจจะทำให้ ดึงยากหน่อย คัตเตอร์กรีดทิ้งเลย นี่ไงครับ ตัวนี้ก็ทิ้งได้ครับ จากนั้นนะครับนำหัวทองเหลืองนะครับที่เราแกะออกมาได้นะครับ เสียบเข้ากับบริเวณสายยางครับ เสียบให้สุดเลยนะ พอสุดปุ๊บนะครับเราก็จะได้ลักษณะสายยางแบบนี้ครับที่พร้อมจะใช้งานนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เลื่อน ตัวปิดนะครับให้ สุดบริเวณสายยางนะครับ ค่อยๆขยับนะ ขยับทีละนิดครับ หลังจากที่เราดันนะครับจนสุดแล้วครับ สายยางนะครับก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ต่อไปเราก็เอาไปติดตั้งดูนะครับว่า สามารถใช้งานได้หรือไม่มีน้ำรั่วอยู่หรือเปล่านะครับเราไปดูเลยนะครับ ครับจากนั้นนะครับเราก็จะใช้หัวตรงนี้ ประกอบนะครับกับสายนะครับ ก็หมุนๆนะเพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปติดตั้งครับ ที่บริเวณห้องน้ำครับ หมุนให้แน่นนะครับ ครับก็จะเป็นสายที่พร้อมติดตั้งครับต่อไปเราก็ไปดูการติดตั้งนะครับ จากที่เราทำการทดสอบนะครับเราก็จะเห็นว่านะครับบริเวณสาย ยางครับก็จะไม่รั่วแล้วครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับตามปกตินะครับ นี่ฉีดน้ำออกนะ ถือว่าภารกิจของเราครับสำเร็จนะครับ ก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทครับในการซื้อสายยางใหม่ครับ